มาใหม่อีกแล้วจ้านะคะปอร์เช่นะคะ996 <96 S 1> นะคะเคสนี้นะคะเป็นปอร์เช่นะคะ996 <96 S 1> นะคะก็คือมีปัญหาพงไปนหน้าแตกลายงานะคะ,ะ,คะซึ่งเคสนี้ลูกค้าก็ ได้ไปทําการฟื้นฟูมาจักที่อื่นแล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดพวกสายไฟนะคะแล้วก็ระบบไฟหน้า,าซึ่งบอกได้คําเดียวว่าเย,ยินเลยค่ะภารบรอยนิ้วมือเต็มเลยนะคะที่ตัวนี้เฟกนะคะน,ะคะนี่ทำให้โคมแบบลูกค้าเป็นรอยเต็มเลยนะคะที่นะคะรอติดตามชมหลังจากที่เราทําการฟื้นฟูเสร็จแล้วแล้วก็เปลี่ยนชุดหลอดใหม่นะคะ